ถ้าเกิดเรามีลูกน้องเราควรใช้งานลูกน้องคนที่ว่างๆ หรืองานยุ่งๆดี เดี๋ยวมาคุยเรื่องนี้กันท้ายคลิปฮะ มาทำโจทย์ข้อนี้ก่อน ใน choice เนี่ยมี verb หมดเลยเว้ย ต้องแปลสวยมาก ข้อ A trace แปลว่าสืบสาวร่องรอย ส่วน commence เนี่ยมีความหมายเหมือน begin จะแปลว่าเริ่มต้นฮะ commence เท่ากับ begin commence เท่ากับ begin delegate แปลว่ามอบหมายงาน และ contrast แปลว่าเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน มาดูโจทย์ครับ เขาบอกว่าการก่อสร้างสนามบินแห่งหนึ่งหนามบินหนามบิน จะอะไรไม่รู้ในซัมเมอร์หน้าหนูรู้ จะเปรียบเทียบค่ะ ภาษาไทยต้องไปเรียนเพิ่มนะฮะคำตอบคือข้อ B ฮะจะเริ่มต้นในซัมเมอร์หน้า trace สืบสืบสาวร่องรอย delegate แปลว่ามอบหมายงานไม่เข้าบริบท construction เป็นศัพท์ในโจทย์นะฮะ แปลว่าการก่อสร้างฮะ construction การก่อสร้าง ครูเบิร์ตแล้ว choice ที่ผิดใช้ยังไงอ่ะ สอนหน่อยได้ไหมไม่ได้ฮะครูเบิร์ตเก็บตังค์ วันนี้สอนฟรี วันนี้สอนฟรีพูดเล่น trace แปลว่าสืบสาวร่องรอยครับ เช่นเราบอกว่า archaeologists often trace the origin of ancient artifacts. Artifact แปลว่าสิ่งประดิษฐ์โบราณ นักโบราณคดีเนี่ยมักจะสืบสาวที่มาของสิ่งประดิษฐ์โบราณว่ามาจากรุ่นทวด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 ของครูเบิร์ตหรือเปล่า trace สืบสาวร่องรอย trace สืบสาวร่องรอย delegate แปลว่ามอบหมายงาน เช่น as a manager it's essential to delegate tasks. ในฐานะผู้จัดการนะนะ มันสำคัญนะเว้ย ที่จะมอบหมายงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้มั่นใจว่าทีมงานของเราเนี่ยผลิตผลงานออกมาได้เยอะผลิตผลงานออกมาได้ดีอ่ะสื่อประมาณนั้น delegate มอบหมายงาน delegate มอบหมายงาน delegate มอบหมายงาน contrast เปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนอย่างชัดเจน เช่น In her essay, she will contrast the philosophy. Philosophy แปลว่าปรัชญาฮะในเรียงความของหล่อนเนี่ย หล่อนได้เปรียบเทียบปรัชญาจากนักเขียนสองคนนะ เพื่อเน้นว่าตรงไหนที่มันแตกต่างกันอย่างชัดเจนบ้างอะ contrast เปรียบเทียบ contrast เปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน เดี๋ยวมาทวนศัพท์ช่วยแปลอังกฤษเป็นไทยก่อนละกันนะ เอาง่ายๆก่อน trace แปลว่า สืบสาวร่องรอย commence เริ่มต้น delegate มอบหมายงาน contrast เปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน เดี๋ยวครูเบิร์ตเนี่ยจะมีคำใบ้เป็นภาษาไทย ให้นักเรียนเนี่ยช่วยเติมลงไปหน่อยว่าช่องว่างเป็นคำภาษาอังกฤษว่าอะไร หนูไม่มีปากกา ไม่มีปากกาไม่เป็นไร นักเรียนขมุบขมิบปากไป อยู่บน บี ที เอส ใช่ไหม อยู่บนรถไฟใต้ดินใช่ไหม นักเรียนขมุบขมิบปากไปตอบในใจไป แต่ขยับปากด้วยนะฮะ ข้อแรก นักวิทยาศาสตร์มักจะอะไรก็ไม่รู้ที่มาของโรค เพื่อหาจุดกำเนิดของมันและดูว่ามันแพร่กระจายมาได้ไงมาจากบ้านเบิร์ดหรือเปล่าเนี่ย มักจะอะไร มักจะสืบสาวร่องรอยหรือ trace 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 สืบสาวร่องรอยฮะ ข้อ สอง นะครับ งานโรงเรียนจ้าด้วยคอนเสิร์ตจากนักร้องดัง เช่นปาล์มมี่นนทนนท์อะไรแบบเนี้ยจ้า Commence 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 ครูเบิร์ตไม่แปลเป็นไทยให้แล้วนะฮะ เชื่อว่านักเรียนรู้จะได้เข้าใจเป็นภาษาอังกฤษไปเลย commence commence สามฮะหล่อนตัดสินใจที่จะงานของหล่อนให้ลูกทีมทำเพื่อเพื่อที่หล่อนเนี่ยตัดนหนูออก เพื่อที่หล่อนจะได้ทำโปรเจกต์ใหญ่ได้สำเร็จ หล่อนตัดสินใจที่จะ delegate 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 ห้ามถามว่าแปลว่าอะไรนะ ต้องเข้าใจไปเลยนะ ข้อ สี่ ครับ ในการ present เบิร์ตจะข้อดีข้อเสียของรถไฟฟ้า และข้อเสียของรถที่ใช้น้ำมันเบิร์ตจะอะไร อะไร contrast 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 พอได้ไหมเอ่ย พยายามจำศัพท์ให้ได้ทวนในหนึ่งรอบนะฮะ contrast เปรียบเทียบให้เห็นอย่างชัดเจนว่าแตกต่างกันยังไง delegate มอบหมายงาน commence เริ่มต้นและ trace สืบสาวร่องรอยครูเบิร์ตถามว่าถ้าเกิดเราเป็นหัวหน้าคน จะมอบหมายงานให้ลูกน้องที่ว่างๆ หรืองานยุ่งๆดี เอ้ยก็ต้องว่างสิครูเบิร์ตเขาจะได้มีเวลาทำไง แต่ครูเบิร์ตเคยได้ยินมาว่านะ ลูกน้องคนที่งานยุ่งเนี่ยจะทำเสร็จไวกว่า เพราะอะไรฮะ เพราะเขามีเวลาน้อยเขาจะทำเลย แต่คนที่ว่างๆเนี่ย เฮ้ยเราว่างว่ะเจ้านายสั่งงานมาใช่ไหมเดี๋ยวค่อยทำก็ได้ ยังเหลือเวลาอีกตั้งเยอะเลย มันจะช้ากว่า ดังนั้นเนี่ยดูนิสัยลูกน้องตัวเองดีๆนะ จะได้แบ่งงานถูกครับ ส่วนนักเรียนเนี่ยเราก็ต้องดูนิสัยตัวเองด้วยเวลาเตรียมตัวสอบ TOEIC ถ้าเกิดเราเนี่ยเป็นคนงานยุ่ง เออดีเลย เราก็เจียดเวลาเรียน TOEIC วันเล็กวันละน้อย แต่ถ้าเกิดเราว่าง อันนี้ต้องระวังฮะ คนยิ่งว่างยิ่งไม่เรียน แนะนำให้วางหนังสือ TOEIC Go ครูเบิร์ตไว้บนหัวเตียงเลย ก่อนนอนก็เรียนสักนิดนึง ตื่นนอนก็เรียนสักนิดนึง แล้วย้ายไปโต๊ะทานอาหารนะฮะ ตอนทานข้าวก็เปิดดูสูตรหน่อย ตอนเข้าส้วม เอาไปไว้ในส้วมด้วย ก็เปิดดูสักนิดนึงว่ามีสูตรอะไรบ้าง ระหว่างตดปูดปาดไปนะฮะ ดีกว่าไม่ได้เรียนเลยนะฮะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า